ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ เกิดอะไรขึ้นที่สนามวิลล่าพาร์คนะครับในศึก FA คัพรอบที่ 4 นะครับ นัดแข่งใหม่นะครับ นัดที่แล้วนั้นเล่นในบ้านเชลซีนัดแรกนะครับ เสมอกันไป 0-0 นะครับ นัดนี้ก็เลยแข่งใหม่กลับมาเล่นในบ้านของแอสตันวิลล่าก็ก่อนเกมนี้นะครับ ฟอร์มแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับแอสตันวิลล่าเจ้าบ้านนะครับ เอาชนะทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมาได้ 5-0 เลยนะ 5-0 เลยนะครับ ฟอร์มสวยหรูมากๆนะครับ แตกต่างกันสิ้นเชิง นะครับทางด้านของเชลซีนะครับพ่ายแพ้นะครับเล่นในบ้านด้วยนะแพ้ให้กับวูฟมา 2-4 นะครับฟอร์มเนี่ยแตกต่างกันจริงๆ แล้วก็ข่าวภายในของเชลซีเนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โห ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโปเชตติโนเองนะครับเอนโซเฟอร์นันเดสโอ้โหต่างๆนานาครับมีแต่ข่าวในแง่ที่ไม่สู้ดีนะครับสำหรับเชลซีนะวันนี้ลงสนามมาก็ กดดันมากๆนะครับแล้วก็มาเยือนกับแอสตันวิลล่าในฟอร์มในเวลานี้ด้วยนะครับไม่ได้ง่ายสำหรับเชลซีเลยนะ เริ่มเกมขึ้นมา คือตอนที่ผมดูเชลซีครับพอดูแล้วเนี่ยผมยังรู้สึกเลยว่าคนละทีมเลยครับ คนละทีมเลยทั้งที่ผู้เล่นเนี่ยชุดเดิมนะครับ เพิ่มเติมมานะครับไม่มีทั้งนั้นราฮิมเซอร์ริงวันนี้เอา แจ็คสันนะครับลงมาเล่นแทนนะครับนอกนั้นเนี่ย แล้วก็ไม่มีเทียโกซินวานะครับใช้ บาดิชิลนะครับมายืนเป็นเซนเตอร์แทนตรงกลางเนี่ยเซตเดิมนะครับส่วนปีกขวาวันนี้ใช้ทางด้านของมาดูเอเก้นะครับเรียกได้ว่าผมยังรู้สึกว่า มันก็ไม่ได้เปลี่ยนทีมขนาดนั้นแต่ว่าวิธีการเล่นเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงครับ จากวันที่เชลซีครับแพ้กับวูฟ2-4นะครับนัดนั้นเนี่ยถ้าใครได้ดูเนี่ยใครได้ชมเนี่ยจะเห็นว่าเชลซีเนี่ยพยายามเร่งเกมจนเกินไปแล้วไม่มีจังหวะที่จะเน้นวันนี้คือเน้นตรงกลางวันนี้เน้นตรงกลางผมดีใจมากๆเลยนะที่วันนี้ ผมรอดูไกเซโดครับ แล้ววันนี้เขาไม่โดดเดี่ยวแล้วไม่เหมือนวันที่เล่นกับวูฟนะครับไกเซโดโดดเดี่ยวมาก ผมถึงบอกไปตั้งแต่ที่ผมทำคลิปไปนะครับที่พบกับวูฟอย่าโทษทางด้านของไกเซโดครับ อย่าโทษไกเซโดเลยแล้วนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเอนโซหรือแม้กระทั่งกาเลเกอร์ขึ้นไปข้างหน้าเลยนะครับ ขึ้นไปข้างหน้าเลยขึ้นไปเล่นกับเอ็นคุนคู่วันนี้ โพเชติโนใช้ทางด้านของโคพาเมอร์ไปเป็น false nine ครับยืนเป็นหน้าเป้าซึ่งเคยไหมเคยแล้วนะครับโพเชติโนเคยใช้ทางด้านของโคพาเมอร์มาแล้วนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีประสิทธิภาพมากขนาดนั้นนะครับวันนี้เห็นว่าเอาโคพาเมอร์กลับมายืนอีกผมก็ยังรู้สึกว่า เอ๊ะจะเล่นยังไงมันจะเหมือนเดิมไหมเพราะว่ามาดูเอเก้ไปอยู่ทางด้านขวานะครับแล้วก็เอานิโคลาแจ็กสันปกติเนี่ยเล่นเป็นหน้าเป้านะครับก็มาอยู่ทางด้านซ้ายเป็นปีกซ้ายแทนนะครับไม่ว่าจะเป็นฮาริฮิมเซอร์ริงหรือมาทางของมูดิกวันนี้เป็นตัวสำรองทั้งคู่นะครับ นั่นแหละครับพอเห็นเกมก็ยังรู้สึกว่าพอเห็นแค่ตัวผู้เล่นนะครับก็ยังรู้สึกว่าวันนี้โพเชติโนมาแนวไหนนะครับแต่ปรากฏว่าพอลงไปเล่นแล้ว ตรงกลางครับตรงกลางวันนี้ของเชลซี 3 คนนี้นะครับทางด้านของเอนโซ เฟอร์นันเดสครับมอเสสไกเซโดแล้วก็ทางด้านของกาเลเกอร์ทำได้ดีมากๆช่วยกันเล่นช่วยกันต่อบอลนะครับวิ่งมานะครับให้บอลกันรับบอลกันนะครับเชื่อมเกม ตรงกลางวันนี้ของเชลซีผมให้100เต็ม100เลยนะครับเป็นกลไกเป็นเฟืองสำคัญที่ทำให้เกมนี้ของเชลซีครับออกมาดีขนาดนี้ แล้วบรรดาแนวรับวันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปปรับไปจูนอะไรกันมานะครับไม่ว่าเป็นกุโซเล่นดีมาก เล่นไม่รู้ไปเต็มความมั่นใจมาจากไหนเบนชิเวลปกติเนี่ยโอ้โห นัดตั้งแต่วูฟแล้วนะครับวิ่งขึ้นไปเนี่ยแรกว่าเทียบจะเป็นศูนย์หน้าวันนี้เล่นประคอง ทีมได้ดีนะครับเล่นจังหวะกับเพื่อนได้ดีค่อยๆเล่นค่อยๆไป ประคองกันนะครับมีการคืนหลังนะครับ เปลี่ยนจากแกนจากซ้ายไปขวาวันนี้เอนโซวางบอลยาวดีด้วยมีจังหวะเปลี่ยนเกมยาวก็มี นะครับไม่วันนี้ถ้าจะมองว่าเอ้ยวันนี้เกมมันเปลี่ยนไปเพราะว่าเชลซีอะครับ ได้ประตูนำก่อนหรือเปล่านำเร็วหรือเปล่านะครับเลยทำให้เกมของเชลซีวันนี้ดูดีไม่ใช่ครับ นัดที่แล้วเล่นกับวูฟอะครับเชลซีก็นำเร็วแต่ว่าไม่ได้มีประสิทธิภาพขนาดนี้ สิ่งที่แตกต่างไปจากนัดที่เชลซีแพ้วูฟนั่นก็คือตรงกลางครับ ตรงกลางช่วยกันเล่นช่วยกันไล่บอลแล้วที่สำคัญวันนี้ทางแจ็คสันเองนะครับที่เล่นเป็นปีกซ้ายนะครับแล้วก็ทางด้านของ มาดูเอเก้ที่เล่นเป็นปีกขวา ทั้งคู่เนี่ยช่วยลงมาเล่นเกมรับแล้วอย่าลืมว่ามาดูเอเก้กับแจ็คสันนะครับมีความเร็วทั้งคู่เวลาที่เขามาช่วยลงเกมมาเล่นเกมรับเนี่ยมาติแคสหรือแม้กระทั่งมาติแคสเนี่ยขึ้นเกมทางด้านขวาก็จะเจอกับแจ็คสันส่วนทางด้านซ้ายเนี่ยก็เป็นทางด้านมาดูเอเก้เนี่ยก็วิ่งกวดกับทางด้านของอเล็กซ์โมเรโนได้ดี ไม่โดดเดี่ยวแล้วนะครับ นัดกับวูฟเนี่ยเรียกได้ว่าโดดเดี่ยวทั้งคู่นะครับ กุโซ่ก็ไปโดดเดี่ยวอยู่คนเดียวนะครับทางด้านของชีเวลก็เล่นอยู่คนเดียวนะครับมันเลยสร้างภาระให้กับแนวรับของเชลซีณวันนั้นนะครับแต่วันนี้ไม่เห็น เล่นได้ดีนะครับเวลาตั้งเกมรับเนี่ยบรรดาทางด้านของเอนโซก็ลงมาเชื่อมเกมไม่ได้ทิ้งให้ไกเซโดโดดเดี่ยวแล้วเหมือนนัดที่แล้วนะครับวันนี้ผมเลยชื่นชมว่าโอ้โหมีคนมาช่วยไกเซโดเนี่ยมันเลยทำให้เขาดูเล่นได้เต็มประสิทธิภาพของเขาที่ควรจะเป็นอยู่แล้วนะครับเอนโซวันนี้โอ้โหผมก็ไม่รู้จะให้อะไรนะครับถ้าทั้งทีมเนี่ยวันนี้ผมอยากให้หมดเลยนะแต่ว่าถ้าต้องเลือก Man of the Match จริงๆผมก็ คงต้องให้ จะเอนโซหรือกาเลเกอร์นะครับเพราะว่า3คนนี้เอาจริงผมให้3คนได้ไหมคือชอบมากนะครับวันนี้เล่นกันชอบมากนะครับของเชลซีนะครับค่อยๆเล่นมีช่องค่อยๆเล่นนะครับไม่ได้เร่งเกมแล้วก็ไม่ได้ใช้ความสามารถเฉพาะตัวเหมือนกับนัดที่แล้วนะครับถามว่ามีบ้างไหมมีเดี๋ยวผมจะไปพูดถึงจังหวะแบบนั้นนะครับจังหวะที่เชลซีได้ประตูนะครับเคาะกันนะครับไปตามช่อง นะครับไปตามช่องขึ้นมาทางด้านซ้ายนะครับก่อนที่ บอลเนี่ย จะไปถึงเส้นหลังแล้วเปิดจากเข้ามาเนี่ยก็เป็นทางด้านของมาดูเอเก้นะครับ วิ่งจากขวานะครับมารับบอลนะครับก่อนที่จะพลิกตัวนะครับพลิกตัวแล้วคืนแตะสั้นๆมาให้ทางด้านของกาเลเกอร์ที่ยืนรออยู่ตรงนั้นแล้วนะปกติลูกแบบนี้นะครับกาเลเกอร์จะไม่ค่อยได้บอลนะครับแต่วันนี้กาเลเกอร์ได้บอล คือวันนี้ผมรู้สึกว่าเชลซีเล่นกันเป็นทีมมากขึ้นมากขึ้นแบบมากมากมากเลยนะ เหมือนเกมที่แล้วครับเชลซีกับวูฟผมบอกไปว่าเกมนี้มันเป็นแมตช์ที่ 23 ไปแล้วนะครับในพรีเมียร์ลีกนะ คือเล่นมาเนี่ยเกินครึ่งทางไปแล้ว ควรจะเป็นทีมมากกว่านี้นะครับวันนี้เปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนได้ยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันก็ต้องชมโพชิโน่เหมือนกันนะครับคืนกลับมาให้กับท่านกาเลเกอร์นะครับแปเรียกได้ว่าแปเน้นๆเลยนะครับเสียบมุมประตูนะครับสวยงามมากๆนะครับแล้วก็ทำให้เชลซีออกนำเร็วตั้งแต่นาทีที่ 11 โอ้โหนำเร็วเนี่ยเรียกได้ว่าสุดยอดมากนะครับสำหรับเชลซีนะเริ่มต้นเกมมาได้ดีมากๆนะครับแล้วตรงกลางอย่างที่ผมบอกไป กาเลเกอร์ก็ไม่ใช่คนที่จะไล่บอลอยู่คนเดียวแล้วนะครับเอนโซก็ช่วยนะครับเอนโซก็ช่วยนะครับทางด้านของไกเซโดเนี่ยหน้าที่เขาอยู่แล้วนะครับเก็บทุกอย่างนะครับ เก็บทุกอย่างจริงๆนะครับแล้วก็ทำให้ตรงกลางของวันนี้ของวิลล่าครับทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเหมือนกับปกติที่พวกเขาทำได้ แดนกลางของวิลล่าปกติจะมีอิสระมากครับทั้งด้านของดักลาสลุยนะครับหรือกาเมราหรือแม้กระทั่งกับวันนี้ใช้แม็กกินส์นะครับปกติพวกเขาจะ มีพื้นที่ให้เล่นให้ออกบอลให้เล่นง่ายๆแต่เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยครับวันนี้ที่มาเจอกับทางด้าน3คนนี้คือตัวติดนะครับตัวติดแล้วพวกเขาไม่ได้เล่นง่ายเลยพอออกบอลไปทางด้านข้างเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกออกซ้ายไปนะครับอเล็กซ์โมเรโนก็ไปเจอทางด้านของมาดูเก้มีความเร็วมากครับ เร็วจริงๆนะครับออกขวามาให้มาติแคสก็มีทางด้านชีเวลกับทางด้านของ แจ็คสันรออยู่ วันนี้ผมก็นึกเหมือนกันนะว่าทำไมถึงไม่เอาแจ็คสันไปยืนเป็นหน้าเป้าแล้วก็เอาทางด้านของโคพาเมอร์ไปเล่นขวา พอมาเล่นวันนี้จริงๆอ่ะโคพาเมอร์ดูมีอิสระในแนวรุกมากนะครับทางออกไปเล่นบ้างนะครับถอยลงมาต่ำบ้างแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่พื้นที่ทางด้านในว่างเนี่ยคนที่เข้าไปแทนนั่นก็คือแจ็คสันครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่กำลังตั้งเกมขึ้นมาหรือบิวอัพเกมขึ้นมาของเชลซีเนี่ยแจ็คสันจะถ่างออกมาอยู่ทางด้านซ้ายเพราะอะไรครับเพราะเขามีความเร็วความคล่องครับ สามารถกระชากลากเลื้อยแล้วก็กินพื้นที่เข้าไปหากับแนวรับของวิลล่าได้ดีนะครับนี่คือจุดเด่นของแจ็คสันเลยนะครับแล้วเวลาที่ขึ้นเกมมาทางด้านขวาเนี่ยโคพาเมอร์เนี่ยจะถอยไปเชื่อมกับเพื่อนเนี่ยตัวทางด้านของแจ็คสันจะเข้าไปในกรอบเขตโทษครับไปยืนเหมือนเป็นหน้าเป้าเลยแล้วทำได้ดีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยแหละครับประตูมันมาจากจังหวะนี้นะครับ เริ่มมาจากจังหวะที่หลังจากที่เชลซีออกนำไปแล้วเนี่ยวิลล่าเนี่ยพยายามที่ตั้งเกมนะครับพยายามที่จะ pressing เข้าใส่เชลซีเนี่ยถูก press นะครับอยู่ในแนวในแดนหลังของเตง ก็เทมาทางด้านซ้ายของฝั่งเชลซีเองนะครับปรากฏว่าบอลเนี่ยมาถึงเอนโซแล้วซ้ายเนี่ยเริ่มตันแล้วนะครับเพราะว่าทางด้านวิลล่าเนี่ยบีบเกมมาได้ดีเหมือนกันแล้วเอนโซก็ออกบอลออกไปทางด้านซ้ายด้านขวาของเชลซีเองนะครับตรงนั้นจะว่าง นะครับบอลเนี่ยไปถึงทางด้านของดิซาซี่นะครับดิซาซี่ก็มองแล้วนะครับก็เลยเปิดมาให้กับทางด้านของ มาดูเอเก้จังหวะนี้นะครับดึงรอนะครับดึงให้กับทางด้านของอเล็กซ์มาริโนเนี่ยเข้ามาหาเขาแล้วพื้นที่ของทางด้านกุโซ่ที่รออยู่แล้วนะครับ เปิดกว้างมากนะครับ ทางด้านของมาดูเอเก้ก็ไหลไปสบายๆเลยนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของ กุโซ่ เปิดเข้ามา เปิดโอ้โหเปิดผมว่าเปิดได้ดีมากนะครับกุโซ่วันนี้ยอดเยี่ยมมากนะครับก็ต้องชื่นชมด้วยนะครับเกมรับก็เด่นวันนี้เราก็เปิดบอลได้ยอดเยี่ยมมากนะครับเปิดโค้งเข้ามานะครับ แจ็คสันไม่ต้องทำอะไรเลยครับตั้งหัวหม่งรอนะครับบอลก็พุ่งเสียบเสาเข้าไปนะครับเรียกได้ว่าสวยงามมากนะครับในนาทีที่ 21 นะครับเชลซีออกนำ 2-0 เกมรูปแบบเกมเนี่ยเหนือกว่าวิลล่าผมบอกเลยว่าเหนือกว่า แต่หลังจากนั้นนะครับหลังจากที่ได้ประตูแรกไปนะครับก็เป็นวิลล่านะครับที่พยายามโหมบุกเข้าใส่แล้วก็มีจังหวะเซฟของเปโตรวิชเหมือนกันนะครับมีโอกาสเหมือนกันนะครับแอสตันวิลล่าแต่ผมมองว่าก็ยังไม่ได้กดดันแนวรับของเชลซีขนาดนั้นนะครับวันนี้ตรงกลางอย่างที่ผมบอกไปเมื่อไกเซโดไม่ได้ยืนอยู่คนเดียวมีปีกลงมามีมากาเลเกอร์มีเอนโซลงมาช่วยมันทำให้เกมของเชลซีตรงกลางวันนี้แน่นมาก แน่นจริงๆไม่เหมือนเกมกับวูฟเลยครับคนละเรื่องเลยคนละทีมเลยด้วยซ้ำทั้งที่ผู้เล่นเนี่ยชุดเดียวกันยิ่งตรงกลางเนี่ย3คนเนี่ยกาเลเกอร์เอนโซนะครับแล้วก็ไกเซโด ชุดเดิมเลย แล้วเปลี่ยนไปเลยนะครับเปลี่ยนวิธีเล่นแล้วเล่นดีมากนะครับจังหวะสั้นๆที่นัดที่แล้วที่เล่นกับฟูฟเราไม่เห็นเลยนะครับนั่นก็คือการเคาะกันสั้นๆแล้วเปลี่ยนแล้วก็คือแบบว่าโยกตัวไปรอรับบอลเล่นเป็นสามเหลี่ยมกัน วันนี้เห็นแล้วนะครับแล้วทำได้ดีเลยเข้าใจเกมเข้าใจกัน ทำได้ดีจริงๆนะครับชื่นชมจริงนะครับวันนี้สำหรับเชลซีนะครึ่งแรกก็เลยนำดีนะครับนำ 2-0 มีจังหวะหนึ่งที่ผมอยากชมกาเลเกอร์ มันเป็นจังหวะที่ เชลซีเล่นลูกเตะมุมเข้ามานะครับแล้วก็เป็นทางด้านของแอสตันวิลล่านะที่ตัดบอลได้นะแล้วกำลังที่จะตั้งเกมรุกสวนกลับขึ้นไปนะครับ ปรากฏว่ากาเลเกอร์ครับยืนตรงนั้นแล้วอ่านเกมอยู่ครับวิ่งมาจากไหนไม่รู้มาสกัดบอลจังหวะนั้นได้ นี่คือกาเลเกอร์ครับบางคนก็อาจจะพูดถึงว่ากาเลเกอร์อาจจะไม่เหมาะกับเชลซีหรืออะไรต่างๆนะแต่ผมบอกอยู่แล้วว่ากาเลเกอร์เป็นคนหนึ่งนะครับที่เมื่อก่อนผมก็รู้สึกเหมือนกันว่าเขาไม่ได้โดดเด่นผมยังรู้สึกว่าเขาไม่ได้โดดเด่น ในแง่ของมิดฟิลด์เท่าไหร่นะเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะคือความสามารถเฉพาะตัวเป็น playmaker ดูแล้วแปลกๆแต่สิ่งหนึ่งที่กาเลเกอร์มีแล้วคนอื่นไม่ได้มีนั่นคือการ pressing ครับ เขาวิ่งอยู่คนเดียวตั้งแต่โอ้โหตั้งแต่ที่เขาได้ลงสนามกับเชลซีนัดแรกๆครับเป็นคนที่วิ่งตลอดนะครับไล่ตรงกลางสนามเนี่ย เป็นพื้นที่ที่เขาไล่จริงๆแล้ววันที่เขาติดโทษแบนไปนะครับก่อนหน้านี้นะครับแล้วเขาหายไปจากเกมของเชลซี เกมมันเปลี่ยนไปเลยนะตรงกลางไม่มีใครมานั่งทำหน้าที่เขาครับ แล้วปรากฏว่าวันนี้มันกลายเป็นคูณ2คูณ3เอนโซก็ทำแบบนั้นไกเซโดก็เล่นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าพอ3คนนี้เล่นแบบนี้ด้วยกันมันแข็งแกร่งมาก ยอดเยี่ยมจริงนะครับนั่นแหละครับผมก็เลยชื่นชมว่ากาเลเกอร์เป็นนักเตะที่เก่งจริงนะครับของเชลซีนะครับ ก็จบครึ่งแรกไปแบบนั้นโดยการที่เชลซีนำ 2-0 เกมเปลี่ยนไปเลยนะครับวิลล่าเล่นด้วยความอึดอัดมากๆนะครับหลังจากนั้นเริ่มเกมครึ่งหลังมานะครับเกมของเชลซีก็ยังดูเล่นได้ดีอย่างที่ผมบอกไปว่า3คนนี้บวกกับปีกที่มีความเร็วเนี่ย มันช่วยเชลซีได้เยอะจริงๆไม่มีพื้นที่ให้กับบรรดานักเตะของ แอสตันวิลล่าที่ถ้ามีพื้นที่พวกเขาจะทำได้ดีนะครับแต่วันนี้ไม่มีจริงๆนะครับเริ่มเกมครึ่งมาแล้วทางด้านของ เชลซีนะครับจากจังหวะที่บอลเนี่ยเข้ามาตรงกลางแล้วเอนโซเนี่ยกำลังจะยิงนะครับแล้วโดนเทเรมันเนี่ยเข้ามาแซะข้างหลังนิดนึงนะครับแล้วก็ล้มลงไปกรรมการก็เป่าให้เป็นลูกฟรีคิก ตอนแรกที่ยืนด้วยกันเนี่ยก็มีทางด้านของเบนชิเวลที่ผมมองว่าก็ยิงลูกฟรีคิกได้ดีเอนโซเนี่ยเห็นบ่อยแล้ว หมายถึงว่าเห็นเขาลองการยิงฟรีคิกเนี่ยบ่อยเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ได้เห็นว่าเขาทำประตูได้ จังหวะเนี้ยผมก็รู้สึกว่าเป็นการอยากลองนะครับก็ยิงเข้าไปปรากฏว่ายิงแล้วยิงเข้าด้วยเสียบสามเหลี่ยมเลยนะพอภาพช้า replay มาให้ดูเนี่ย จังหวะของมาร์ติเนสครับผู้รักษาประตูของแอสตันวิลล่ากระโดดลอยตัวขึ้นไปปัดเนี่ยโดนนะครับ แต่บอลเนี่ยมันโดนประมาณแค่ช่วงประมาณนิ้วนะครับโดนนิดเดียวโดนนิ้วนิดเดียวแล้วเข้าประตูไป ผมถามว่าถ้าต่ำกว่านี้คือบอลของเอนโซครับเฉียดคานจริงๆนะเฉียดคานเข้าไปเลยเหมือนจับแล้วก็เนี่ยพุ่งเข้าไปวางเลยนะครับแม่นมากนะครับแล้วยิงดีมากนะครับแล้วก็ปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างออกมานะครับว่าถอดเสื้อแล้วก็ชี้ลงที่พื้นนะครับแล้วก็เหมือนกับว่า คือก่อนหน้านี้มันมีข่าวนะครับตั้งแต่วันที่พวกเขาพ่ายแพ้กับวูฟแล้วก็มีข่าวตามมานะครับว่าเอนโซเนี่ยกำลังพิจารณาตัวเองว่าอยากจะออกไปจากสแตมฟอร์ดบริดจ์อยากออกไปจากเชลซีนะครับแล้ววันนี้ก็ชูเสื้อนะครับแล้วก็ จิ้มลงพื้นก็คือประการเป็นยืนยันว่าผมต้องการอยู่ที่นี่นั่นแหละครับเป็นการสยบข่าวลือด้วยอะไรด้วยนะครับแล้วก็ ปลดปล่อยตัวเองเหมือนกันนะครับวันนี้เล่นได้ดีจริงๆนะครับสำหรับเอนโซนะครับแล้วก็ทำประตูได้ด้วยก็ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับทั้งเอนโซทั้งกาเลเกอร์นะครับอีกคนนึงก็เป็นแจ็คสันนะครับทำได้ดีจริงๆหลังจากนั้นเกมก็ดู ตื้อๆอยู่นะครับเชลซีเนี่ยเน้นรัดกุมแล้วนะครับแล้วก็มีโอกาสเหมือนกัน ทางด้านของแอสตันวิลล่าเนี่ยเรียกได้ว่าบุกเท่าที่บุกได้แล้วนะครับหลังจากช่วงนาทีที่75ไปแล้วนะครับเชลซีเนี่ย เริ่มซื้อเกมรับแล้วนะครับ เริ่มเปลี่ยนบรรดานักเตะเกมรับลงมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทียโกซินวาครับ กิลคริสนะครับแล้วก็เปลี่ยนเอาบรรดาแนวรุกออกไปนะครับ อาจจะเป็นในเรื่องของพละกำลังด้วยนะครับ เป็นแจ็คสันออกไปเอาเอ็นคุนคู่เข้ามานะครับ แต่ 3 คนยังคงอยู่นั่นก็คือเอนโซไกเซโดนะครับ แล้วก็ทางด้านของกาเลเกอร์ 3 คนนี้ช่วยเชลซีไว้ได้เยอะมากจริงๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ แล้วก็พวกเขาทำได้ดีจริงๆนะครับ ทดแทนกับนัดที่ผ่านมาเลยนะ ว่าโอ้โห จนแล้วจนรอดนะครับ ว่าพวกเขาถูกโจมตีเยอะเหมือนกันนะครับ มีข่าวโอ้โหมากมายก่ายกองออกมานะครับ แต่วันนี้พวกเขาทำได้ดีแล้วนะครับ สุดท้ายนะครับ เมื่อซื้อเกมรับแล้วโอกาสก็เป็นของแอสตันวิลล่าแล้วก็มาได้ประตูปลอบใจนะครับ ในช่วงท้ายเกมแล้วนะครับ ทดเวลาไปแล้วนะครับ ก็เป็นมุซาเดียบี้นะครับ ยิงนอกกรอบเขตโทษสวยงามมากนะครับ ยิงเสียบเสาเลยเปโตรวิชพุ่งสุดตัวแล้วแต่ก็ไม่ถึงนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้ววิลล่าก็ไล่มาได้แค่ 1 ประตูนะครับ ไม่สามารถที่จะทำประตูเพิ่มได้อีกนะครับ ในช่วงท้ายเกมทดวันนี้ทดเวลาไป 4 หรือ 5 นาทีนี่แหละ ถ้าผิดพลาดขออภัยนะครับ แล้วก็จบเกมลงไปนะครับ เป็นเชลซีนะครับที่ผ่านเข้ารอบต่อไปสำหรับศึก FA คัพครั้งนี้นะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ ยินดีในชัยชนะของเชลซีด้วยนะครับ ผมว่ามันน่าจะสร้างโมเมนตัมแล้วก็สร้างอะไรหลายๆอย่างภายในทีมให้ขึ้นมาให้กลับมา ในรูปแบบที่พวกเขาควรจะเป็นได้แล้วนะครับเรารูปแบบเกมนี้ ผมอยากจะ ให้เชลซีคงอยู่อ่ะเพราะว่าทำได้ดีเลยนะครับแล้วเขาจะไปพบกับทางด้านของคริสตัลพาเลสนะครับนัดต่อไปวันที่ 13 นะครับแล้วก็ช่วงวันที่ 18 จะเป็นศึกหนักสำหรับพวกเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับจะต้องไปเยือนทางด้านของแมนซิตี้นะครับก็ต้องไปรอชมนะครับว่าผลงานจะเป็นยังไงแล้วหลังจากวันที่ 18 เนี่ยเชลซีจะเล่นนะครับคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศกับลิเวอร์พูลนัดนั้นก็ต้องว่ากันไปแต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าพอเห็นฟอร์มการเล่นแบบนี้ของเชลซีแล้วสู้ได้แน่ๆนะครับแล้วก็น่าจะเป็นแมตช์5ดาวแมตช์ที่ผมว่าน่าจะสุดสนุกสุดมันอีกแมตช์หนึ่งนะครับสำหรับนัดชิงคาราบาวคัพปีนี้นะเป็น final ดีเหมือนกันนะครับระหว่างเชลซีกับลิเวอร์พูลว่าด้วยฟอร์มไม่ได้จริงๆอย่างวันเนี้ย เห็นชัดเลยนะครับว่าเราจะไปยกฟอร์มแอสตันวิลล่ามานะครับไปยกฟอร์มเชลซีมาพอมาเล่นจริงโอ้โหพอปรับพอจูนแล้วเนี่ย ยอดเยี่ยมจริงสำหรับเชลซีนะสำหรับเชลซีแล้วก็ขอชมโพเชติโน่ด้วยนะครับก่อนหน้านี้โพเชติโน่ก็พูดเหมือนกันนะครับว่าทีมเนี้ยเป็นทีมที่มีนักเตะที่ดีศักยภาพสูงอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจในเรื่องว่าพวกเขาต้องการเวลาที่อาจจะต้องมาเล่นร่วมกันแล้วก็ทำผลงานให้มันดีขึ้นนะครับแล้ววันนี้พวกเขาผมว่าทำได้ดีเลยนะครับทำได้ดีทำได้ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ ชื่นชมนะครับวันนี้เล่นเห็นเชลซีแล้วผมก็รู้สึกดีนะเพราะว่านัดที่แล้วอย่างที่ผมบอกไปว่าเห็นเชลซีเล่นกับวูฟแล้วมันคนละทีมอะครับอ๋อผมอยากพูดถึงจังหวะที่วันนี้ดูแล้วทุกคนอยากเล่นเป็นทีมมากจากจังหวะไหนครับจากจังหวะที่เชลซีนำไปแล้ว1-0นะครับมันมีจังหวะหนึ่งที่ทางด้านของมาดูอิเก้เนี่ยหลุดขึ้นมาทางด้านขวา แล้วโยก2จังหวะก่อนที่จะยิงด้วยซ้ายแล้วบอลเนี่ยมันหลุดออกข้างไป ซึ่ง ในกรอบเขตโทษนะครับมีทั้งโคพาเมอร์มีทั้งเอนโซเฟอร์นันเดสมีทั้งนิโคลาแจ็กสันมีทั้งกาลเกอร์ วิ่งหาช่องว่างให้หมดแล้วนะครับขาดแค่การส่งมา มาดูเอเก้เลือกยิงครับเอนโซเนี่ยเรียกได้ว่า คือออกอาการเหมือนกัน ทั้งที่ทีมนำอยู่นะครับ1-0นะแต่ว่าก็มีอาการเหมือนกันนะครับคือเอนโซไม่ได้อยากจะทำประตูได้ผมรู้สึกแบบนั้นนะแต่เขาต้องการให้เล่นกันเป็นทีม คือโอกาสของเพื่อนอ่ะมีมากกว่า ควรส่ง นึกออกไหมครับคือถ้าเห็นบอลแล้วว่ามันโอกาสมันไม่ได้อยู่แล้วแล้วเลือกยิงดีกว่าเนี่ยผมว่านักเตะเข้าใจกันอยู่แล้วแต่จังหวะเนี้ย ออกอาการเหมือนกันนะครับหรือจังหวะที่ทางด้านของโคพาเมอร์เนี่ยออกไปเล่นทางด้านขวานะครับแล้วเอนโซเนี่ยวิ่งเติมเข้าไปด้านในแล้วโคพาเมอร์จ่ายยัดมาให้นะครับแต่ว่าติดแนวรับของแอสตันวิลล่าเตะทิ้งออกไปได้ ก็ชูนิ้วให้กันนะครับ ผมว่า ความที่อยากเล่นเป็นทีมมันมากขึ้นแล้วพอวันเนี้ยพอเล่นเป็นทีมจริงๆแล้วมันแสดงแล้วว่าพวกเขาทำได้ครับแล้วทำได้ดีด้วย บอลตามช่องไปเรื่อยๆเนี่ยโหเรียกได้ว่า ยอดเยี่ยมจริงไม่ได้ก็ย้อนกลับมา ตรงกลางเนี่ยเรียกว่ามาเชื่อมเลยนะครับปกติเนี่ยเวลาปีกได้บอลเนี่ยก็หรือแม้กระทั่งฟูลแบ็กทั้งสองข้างได้บอลเนี่ยเรียกได้ว่าเหงาเหมือนกัน แต่วันนี้ขยับมาช่วยกลางของเชลซีขยับช่วยหมด ผมถึงบอกว่าวันนี้ฟันเฟืองจริงก็ต้องยกให้3คนนี้จริงๆนะครับของเชลซีวันนี้เด่นจริงๆนะครับเราก็ทำให้ผลงานวันนี้ออกมาดีจริงๆก็ให้ทั้งทีมนั่นแหละครับว่าเล่นกันได้ดีสุดยอดมากๆนะครับเอาใจช่วยกันต่อไปได้เลยนะสำหรับเชลซีวันนี้ผมว่าถ้ายังคงเล่นกันไปแบบนี้ผมว่าแล้วเริ่มเข้าที่เข้าทางมากกว่านี้เชลซีก็จะกลับมาได้นะครับ พรีเมียร์ลีกเหลืออีกประมาณ16แมตช์15แมตช์ขออภัย15แมตช์ในมือ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการเล่นผลอันดับคะแนนนู่นนั่นนี่และที่สำคัญ คาราบาวครับมีโอกาสเข้าชิง FA ครับยังไปต่อได้มีถ้วยให้ลุ้นอยู่ในมือสำหรับเชลซีปีนี้นะครับมันยังไม่ได้หมด การลุ้นแชมป์สัก2ถ้วยนะครับส่วนพรีเมียร์ลีกนี่ก็ต้องไปลุ้นในเรื่องของอันดับก็ว่ากันไปแต่วันนี้พวกเขามีรูปแบบเกมที่ดีแล้วนะครับก็เอาใจช่วยเชลซีกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ผมอยากพูดถึงคู่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดเป็นขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ Enjoy ครับ